ภายหลังการประชุมครม.นัดพิเศษมีขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ มีความชัดเจนนะคะ นายกอนุทินชาญวีรกูลค่ะ เขาประกาศชัดเจนว่ารัฐบาลชุดนี้จะอยู่เพียงแค่ สี่ เดือนเท่านั้น จากนั้นนะคะจะมีการยุบสภาค่ะ ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และไทม์ไลน์ต่อไปก็คือจะให้มีการเลือกตั้งใหม่ค่ะ ภายในเดือนมีนาคมในปีเดียวกันแน่นอนว่าในการประกาศไทม์ไลน์ทางการเมืองครั้งนี้นะคะ ย่อมมีความหมายค่ะ โดยเฉพาะในเชิงการเมืองค่ะ เพราะเหมือนเป็นการส่งสัญญาณนะคะ ที่จะทำให้ทุกพรรคค่ะ เตรียมตัวลงสนาม นอกจากนี้นะคะ นายกอนุทินเองค่ะ เขายังต้องการที่จะแสดงความเชื่อมั่น ทำให้นักลงทุนนะคะ รู้ว่ารัฐบาลชุดนี้จะมีเวลาในการทำงานในห้วง สี่ เดือนค่ะสำหรับในเชิงการเมืองแล้วนะคะ เมื่อคุณอนุทินเองค่ะ เขาวางกรอบเวลาเอาไว้ชัดเจนค่ะ ว่าจะมีการเลือกตั้งภายในเดือนมีนาคม ดังนั้นหมายความว่าใครที่ยังลังเลกลุ่มการเมืองไหนนะคะ ที่ยังไม่ตัดสินใจว่าจะย้ายไปอยู่ขั้วสีไหนนะคะ ก็ต้องรีบตัดสินใจแล้วค่ะ ดังนั้นค่ะเราจะเห็นได้ว่าบรรดาบิ๊กเนมนะคะ จากพรรคการเมืองต่างๆ รวมถึงกลุ่มการเมืองค่ะโดยเฉพาะกลุ่ม สิบหก ค่ะ ซึ่งนำโดยคุณสุชาติชมกลิ่นค่ะ กลุ่มนี้ถูกจับตานะคะว่าท้ายที่สุดแล้วค่ะ จะตัดสินใจมาสวมเสื้อพรรคสีน้ำเงินของพรรคภูมิใจไทยนั่นแหละค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ คุณสุชาติชมกลิ่นเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อที่ทำเนียบรัฐบาลแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าในกลุ่มของเขาเนี่ยมีความชัดเจนมานานแล้วนะคะ โดยส่วนตัวรู้จักกับคุณอนุทินมามากกว่า สิบ ปี นอกจากนี้บ้านก็ยังอยู่ใกล้กันค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ แม้ว่านายกอนุทินเองค่ะจะประกาศว่าเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจ เป็นรัฐบาลที่อยู่เพียง สี่ เดือน แต่ดูเหมือนว่าอาจจะมีปัจจัยแทรกซ้อนที่อาจทำให้รัฐบาลชุดนี้อาจจะไปเร็วกว่ากำหนดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคดีความผิดมาตรา หนึ่งสี่สี่ นะคะ ในการโหวตผ่านร่างพระราชบัญญัติงบประมาณที่ผ่านมาคดีการหัวเลือกสว คดีที่ดินเขากระโดงนะคะ รวมถึงกรณีที่อาจจะมีคำร้องที่จะตามมาเร็วๆนี้ค่ะ ในเรื่องของการแต่งตั้งรัฐมนตรีบางรายค่ะ ซึ่งอาจทำให้ตัวคุณอนุทินเองอาจจะต้องไปเร็วกว่ากำหนด นอกจากนี้ค่ะยังอาจมีประเด็นที่กลายเป็นคิวแทรกเข้ามาค่ะ นั่นก็คือกรณีที่รัฐบาลเสียงข้างน้อย มีโอกาสที่จะถูกยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยพรรคฝ่ายค้าน โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย ซึ่งวันนี้พรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นเพียงฝ่ายค้านค่ะ แต่ยังบวกเอาความเป็นฝ่ายแค้นเข้าไปด้วยค่ะอย่างไรก็ดีนะคะ ท่าทีแล้วก็โอกาสความเป็นไปได้ ที่พรรคเพื่อไทยจะใช้ญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ความรัฐบาลของคุณอนุทินกลางสภาหรือไม่ค่ะ เราต้องไปจับตานะคะ ในวันที่รัฐบาลเตรียมแถลงนโยบายต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งจะมีขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะ จากนั้นด่านต่อไปค่ะ เมื่อพรรคเพื่อไทยนะคะ ประเมินสถานการณ์แล้วก็อาจจะนำไปสู่การตัดสินใจว่าจะยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกอนุทินและครม.ใหม่เมื่อไหร่ ล่าสุดวันนี้ค่ะ คุณเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชนะคะ ออกมาชี้เป้าแบบนี้ค่ะ รัฐบาลของคุณอนุทินนะคะ อาจจะต้องเจอจุดตายค่ะ เมื่อฝ่ายค้านยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็นพรรคฝ่ายค้านในส่วนของพรรคเพื่อไทย หรือแม้แต่พรรคประชาชนที่คุณอนุทินไปทำ เอ็ม โอ เอ ด้วยกันก็ตามค่ะ คุณเทพไทยเชื่อแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่นายกอนุทินแล้วก็พรรคภูมิใจไทย มองเห็นสัญญาณว่ามีการรวบรวม มีการร่ารายชื่อสส เพื่อเข้าชื่อนะคะ ขอยื่นญัตติ ขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ย เมื่อไปถึงตรงนั้นค่ะ นายกอนุทิน เขาก็คงจะไม่ปล่อยให้ญัตติไปถึงมือประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะ เพราะถ้าญัตตินะคะ ไปถึงมือประธานสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็บรรจุเป็นวาระเข้าไปแล้วนะคะ เมื่อถึงตอนนั้นค่ะ รัฐบาลจะไม่สามารถประกาศยุบสภาได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ในมุมของคุณเทพไทยเองเขามองแบบนี้ค่ะ ญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจค่ะ นี่คือจุดตายของรัฐบาลชุดนี้ และอย่าลืมว่า หนึ่งร้อยสี่สิบหก เสียงของรัฐบาลเสียงข้างน้อย ซึ่งประกอบด้วยหลายพรรคหลายก๊วน เขาเองก็ต้องตั้งรับในมุมนี้เหมือนกันค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งแม้จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยค่ะ พวกเขาเองก็ยังไม่พร้อมที่จะลงสนามเตรียมเลือกตั้งในอีก สี่ เดือนหรือ ห้า เดือนข้างหน้าค่ะ เพราะว่าต้องประเมินไม่ว่าจะเป็นกระแสหรือว่ากระสุนเองนะคะ ด้วยเหตุนี้ค่ะ การมีแผนตั้งรับเพื่อเตรียมรับมือกับพรรคเพื่อไทยย่อมมีขึ้นแน่นอนค่ะ